สำหรับอำเภอที่จะรับมอบธงกีฬาแห่งชาติไปลงการวิ่งและฉลองเป็นอำเภอแรก คืออำเภอแม่เปิ่นและส่งต่อให้อำเภอชุมพระวงศ์อำเภอแม่วงอำเภอลาดยาวอำเภอบรรพตพิสัยอำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอชุมแสงอำเภอหนองบัวอำเภอไผ่สาลีอำเภอท่าตะโกอำเภอตากฟ้าอำเภอตาคีอำเภอพยุหคีรีอำเภอกรงพระและอำเภอเมืองนครสวรรค์ตามลำดับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอใคร่เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้กรุณาให้โอวาทและมอบธงกีฬาแห่งชาติให้แก่อำเภอแม่เปิ่นลำดับต่อไป
พี่น้องประชาชน นักเรียนนักศึกษาผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน จากที่ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาเล่าถึงความเป็นมา ในการที่เราจะจัด พิธีวิ่งธงเฉลิมฉลองกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 14 นครสวรรค์เกมและกีฬาคนพิการ แห่งชาติครั้งที่ 34 หรือปากน้ำโพเกมนั้น อยากจะเรียนว่า จังหวัดนครสวรรค์นั้นได้รับการคัดเลือก ให้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาแห่งชาติมาเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2554 นะครับ 4 ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็ แสดงถึงความพร้อมความตั้งใจ ที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติ ในปี 2500 ที่จะถึงนี้อยู่แล้วนะครับ
58 นี้
เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยก็มีความพร้อมวันนี้ก็เป็น เรื่องหนึ่งที่จะแสดงถึงความพร้อม ว่า คนนครสวรรค์ทุกอำเภอนั้น มีความพร้อมในการที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติและเป็นการประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมนะครับ ว่าคนนครสวรรค์ทุกคน จะเป็นเจ้าภาพที่ดี จะต้อนรับผู้มาเยือน บ้านเรานี่อย่างประทับใจ ก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนนั้น จะ มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีในครั้งนี้ และก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกันเชิญชวน ประชาสัมพันธ์ นะครับให้ทุกภาคส่วนเลยนะครับได้ ช่วยกันสนับสนุนกีฬานะครับ ทั้งสองกีฬานะครับกีฬาแห่งชาติและกีฬาคนพิการแห่งชาติและก็บัดนี้ก็คงจะได้เวลาสมควรเป็นการจุดประกายในการเริ่มต้น กับทุกอำเภอในจังหวัดนครสวรรค์ ผมก็จะต้องขอทำพิธี มอบ ธงกีฬาแห่งชาติให้กับอำเภอแม่เปิ่น เพื่อ ดำเนินการจัดกิจกรรมและเฉลิมฉลอง ตามแต่ละอำเภอที่จะเห็นสมควร และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนคนนครสวรรค์จะเป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับ กีฬาทั้งสองชนิด กีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกมและ กีฬาคนพิการแห่งชาติปากน้ำโพงเกมต่อไปด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อีกท่านครับขอกราบเรียนเชิญท่านวีระ พวงผู้ครับท่านในอำเภอแม่เปิ่นรับธงกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 14 จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 14 และการแข่งขันกีฬาคนชูธงหน่อยฮะชูธงหน่อยครับ ครับการแข่งขันเป็นสัญญาณว่า
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนธงอำเภอแรกครับ อำเภอแม่เปิลครับ